มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วินาที ผู้จัดการพิ้งกี้ ชี้หน้ากระติกกลางงานแตงโมค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในพิธีไว้อาลัยนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์หรือว่าแตงโม อดีตดาราสาว ซึ่งจัดขึ้นเป็นวันที่สามและเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ โดยวันนี้มีบรรดาแฟนคลับจำนวนมาก แห่กันมาลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมพิธีนะคะ ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และบรรดาเพื่อนดาราในวงการบันเทิง ก็ยังคงเดินทางมาร่วมงานกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศในห้องพิธีจัดงานก่อนที่พิธีจะเริ่มนะคะ เต้ช่างแต่งหน้าและผู้จัดการดาราได้เดินเข้าไปหากระติกที่อยู่อีกมุมหนึ่งของห้องประชุม และได้มีการพูดคุยกันอยู่สักระยะหนึ่งค่ะ ซึ่งท่าทางระหว่างพูดคุยค่อนข้างที่จะดุเดือดนะคะ มีการชี้หน้าและใช้นิ้วจิ้มไปที่บริเวณขมับ ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีก่อนที่ช่างแต่งหน้าคนดังได้เดินกลับมายังที่นั่งของตนเองอีกด้านหนึ่ง จากการสอบถามกลุ่มผู้จัดการได้ปฏิเสธว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงแต่อย่างใดนะคะ นอกจากนี้หลังจากช่างแต่งหน้าได้เข้าไปคุยกับกระติกยังพบว่ามีคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกรคนดัง ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับกระติกนะคะ ก่อนที่พิธีการไว้อาลัยจะเริ่มขึ้นค่ะ ผู้จัดการพิ้งกี้นะคะ จิ้มหัวกระติก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ